สวัสดีนะฮะทุกคนกลับมาอีกครั้งนะฮะกับ vlog หมอริทนะครับซึ่งไม่ได้ถ่าย vlog นานมากนะครับ vlog สุดท้ายที่ถ่ายก็คือเหมือนจะประมาณแบบช่วงปลายปีต้นปีที่ผ่านมานะครับแล้วก็พอโควิดเข้ามาปุ๊บก็คือไม่ได้ถ่าย vlog เลยนะครับแล้วก็บวกกับยุ่งๆอะทำเรื่องเปิดคลินิกแล้วก็เคลียร์วิจัยจบอะไรเงี้ยนะครับก็เลยแบบยุ่งมากก็เลยแบบไม่ได้ถ่ายเลยเลยนะครับไม่ได้อัปเดตช่องเลยมาแบบว่านานมากเป็นแบบพวกคลิปเก่าๆที่แบบตอนไปอเมริกาแล้วก็มาลงอะไรเงี้ยแม้กูถ่ายเปิดคลิปอยู่ เนี่ยเห็นไหมคือทุกคนนี่คือบรรยากาศแปลกไปนะครับบรรยากาศแปลกไปนะครับนี่ตอนนี้ก็คืออยู่บ้านเพื่อนนะครับก็คือว่านะครับเมื่อกี้คือคือเมื่อกี้บอกเพื่อนว่าให้เพื่อนแบบเข้าไปหลบก่อนเพราะรีบแบบเขินเวลาพูดกับกล้องคนเดียวที่ต้องถ่ายเปิดคลิปอะไรเงี้ยให้เขาแบบเข้าไปหลบข้างในก่อนก็อยู่บ้านเพื่อนเพื่อนแม็กนะครับซึ่งตอนนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเล่าให้กล้องฟังก่อนตอนนี้เราก็จะมีแบบว่าเป็น เขาเรียกอะไรแบบมาทำกิจกรรมสนุกสนุกกันคือเนื่องจากว่าตอนนี้มันก็ยังแบบมีความโควิดเบาๆทำอะไรก็ยากอย่างนี้ใช่ไหมเออแล้วก็เอออยากหาอะไรทำใหม่ๆใน YouTube อะไรเงี้ยนะครับก็เลยแบบว่าเออชวน แม็กนะครับมา cover เพลงนะครับมา cover เพลงกันซึ่งก่อนหน้านี้เราเคยกันทำมาแล้วหนึ่งคลิปนะครับเดี๋ยวไปดูอันนี้เลย insert ปุ๊บนี่ อันนี้ อืมเคยแบบ cover เพลงกันมาแล้วนะครับตอนนั้นเมื่อเมื่อแบบสมัยเด็กประมาณอายุยี่สิบกว่าๆจนตอนนี้แบบว่ามีการมีงานทำกันหมดแล้วนะครับก็ไปหาแม็กกันซึ่งมาทำมาบ้านเขาเขาก็ทำกับข้าวให้กินเอออยู่กับแฟนนี่นะนี่คือแม็กนี่คือแม็กและแฟนของเขาฮัลโหล ฮัลโหลมึงสวัสดีกล้องหน่อยเร็ว
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นั่งอยู่ไหม
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ insert หน้าทั้งคู่ก่อนอืมแม็กมึงไม่ได้ดูดีหรอกทำอะไรให้กินครับวันนี้
นั่งกินไหมเนื้อย่าง สเต็กสเต็ก
มึงเรียกสเต็กอย่าเรียกเนื้อย่าง
สเต็กสเต็ก
เพราะว่าถ้าเรียกเนื้อย่างมันจะดูแบบราคามันจะถูกลงมามึงต้องเรียกสเต็ก
คือไม่อร่อยกว่าที่คิดมากจริงๆคือไม่มั่นใจเลยเพราะว่าไม่เคยเอาเนื้อยี่ห้อนี้มาย่างแต่ว่ามันอร่อย
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรหรอกเวลาเราพูดกล้องมึงก็ต้องบอกว่าอร่อยเพราะว่าคนในกล้องอ่ะเขาเห็นแค่ภาพเขาไม่รู้รสชาติ
ก็ ดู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 
โอ้
เนี่ย
ไม่โฟกัส โอ
ดูค้วามกุยมดูความกุยมของมัน
แม็กเดี๋ยวแป๊บนึงกูบอกเขาอยู่ว่าเรามาทำเรามาทำงานเพลง
อ่าใช่เราจะมา
มาทำ cover
ใช่เรามาทำ cover เพลงกัน
ซึ่งเราเคย cover กันมาแล้วอืม
ใช่เมื่อกี่ปีแปดปีที่แล้ว
ถ้าคนหลายคนถามว่าเออบางคนยังไม่รู้จักว่ามึงคือใคร
อ๋อสวัสดีครับชื่อแม็กครับ
เออ เดี๋ยวกูเล่าให้ฟังแม็ก
<laughs> โอเค
แม็กคือเพื่อนเพื่อนมัธยม
ใช่
อยู่โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยมหาสารคามด้วยกันชื่อยาวมากนะครับเรียนมัธยมมาด้วยกันตั้งแต่ม
ถูกต้อง
หนึ่งถึงม หก
มหก
แล้วพอเข้ามหาลัยก็แยกย้ายลิก็ไปเรียนหมอมึงเรียนอะไรนะ
เรียนวิศวะวิศวะลาดกระบัง
มึงเรียนวิศวะ ใช่แล้วพอจบปุ๊บลิก็ไปเป็นหมอ
อืม
เป็นเออแล้วแม็กก็ไปเป็นเอ่อนักบิน
ใช่
เออใช่ซึ่งตอนเนี้ยมันตกงานอยู่ <laughs> ก็ใช่ป่ะ
เรียกว่าตกงานเรียกว่าพักผ่อน
ช่วงนี้ครับ พักผ่อนเพราะว่าเป็นช่วงที่แบบเขาแบบงดบงงดบินอะไรอย่างงี้
ใช่บอกว่าเอ้ยได้เวลาอยู่กับตัวเอง
เออรีบรีบให้บินเถอะนะครับเออ
ครับ
นักบินก็อยากทำงานนะครับ
ผู้โดยสารก็อยากไป
ผู้โดยสารก็อยากบินนะครับ
จริงไหมกับลิศว่าแบบจะไปบินไฟที่ผมบิน
ใช่
ด้วยแล้วก็คือไม่รู้จะมีโอกาสนั้นไหม
ก็เลยแบบช่วงนี้ก็แบบเหมือนแบบว่างๆกันขึ้นมาอย่างเงี้ยครับ อย่างแม็กก็แบบพักงานอย่างเงี้ยเนาะก็เลยได้มา หาอะไรทำชิวๆกัน
ใช่
ซึ่งวันนี้จะ cover เพลง
ดูเนื้อกันดูเนื้อกันก็ลงก็ลง
อะไรนะ เอาไม่ให้ไม่บอกเพลงเลย
โอเคตึงตึงเดี๋ยวเป็นเนื้อเสิร์ชไงตึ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 งเพลงบอสซ่าไง
เออมึง มึงไม่ต้องทำเสียงเดี๋ยวเขาทำให้
เอาเหรอ กูทำ
นี่ โอ้โห
กูทำให้เขารู้ว่ามันต้องยังไงไงเป็นไง
อ่าอ่าอ่า
shot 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 อะไรนะตะกี้ถามว่าอะไร
ไม่ถามเราค่อยบอกก็ได้ คือมาบ้านแม็กก็เดี๋ยวแม็กก็ถ้าเกิดไม่ทำกับข้าวให้กินก็จะสั่งข้าวให้กินครับ ซึ่งทำท่าทางทำกับข้าวให้กินก็คือครั้งนี้ครั้งแรกแหละที่แม็กมันทำให้กิน <laughs> เสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้วเนี่ยเรากินเลย
มาเร็ว
แต่ว่าแจ่วกูทำผิดนิดหน่อย
ทำไมวะ
กูสับสนซีอิ๊วกับน้ำปลา
แล้วไงใส่ไปแล้ว
ก็ใส่ซีอิ๊วลงไปแล้วใช่แต่ว่ามันโอเคแหละ
เอ้ยไม่เป็นไรหรอก นี่คือหน้าตาอาหารวันนี้
ไม่มีอะไรเลยแล้วผักก็ไม่กินคือมันก็กินแบบ
เออไม่ต้องผักชีเลยหน้าเรากินยังไงก็อย่างนั้นถูกแล้ว
เนื้อ เนื้อกับข้าวอ่ะ
อืม
เฮ้ยผมต้องพูดคุณผมปะหรือว่ายังไง
เดี๋ยว ไม่ แล้วแต่มึงจะพูดเลยครับคุณใช่ครับ
โอเค คุณลิศครับนั่งเลยนะ
ครับแม็กได้ครับ ตั้งกล้องก่อน
ไม่งั้นกูทำแจ่วไม่เป็นให้
อู้ตกตกตก กูรู้วิธีกินแล้ว
ฮะ
กูเอาความหวานของข้าวโพดเนี่ยมาใส่
แต่มึงก็กินผักอ่ะ
มันไม่ใช่ผักข้าวโพดเป็นผลไม้
จริงเหรอ มึงแบ่งไงวะ
<laughs> มันไม่รู้มันมันเป็นผลไม้สำหรับกู มันคือธัญพืชไม่ใช่ข้าวโพด
ใช่
ทำไมนะ
มันคือผักสิวะ
ไม่ใช่ข้าวโพดเรากินเมล็ดมัน
นี่กูกินทั้งแก่เลยเนี่ย
เรากินเมล็ดนั่นเป็นธัญพืชถ้าเรากินเมล็ด
เนาะ
เกี่ยวไหมถ้าเรากินเมล็ดจะเป็นธัญพืช
เราแยกผักกับผลไม้ยังไง
อืม
ก็เขาบอกว่าถ้าเป็นเมล็ดจะเป็นผลไม้นะเขาบอกพริกเป็นผลไม้ เพราะพริกมีเม็ด
จริงเหรอ
ไม่ใช่อะไรหวานเป็นผลไม้อะไรขมเป็นผัก
เพราะว่าลิไม่กินผัก
อืมอันนี้เป็นผลไม้
ตอนนี้ยังไงต่อ
นี่ถ่ายยัง
ถ่ายแล้ว
ถ่ายทำไม
ยังไงต่อ
ไปทำงานไงแม็กเนี่ยมึงต้องให้กูกระตุ้นตลอดเลยงานไม่ยอมทำ
<laughs> มึงนั่งดูโดเรมอนมายี่สิบนาทีแล้ว
เร็วๆขึ้นไปข้างบนไปทำงาน
ไปเดี๋ยวจะ
ตอนนี้จะไป อัดเสียงเอ้ยถ่ายถ่าย เอ็ม วี ใช่ไหม
ใช่เราจะถ่าย เอ็ม วี ก่อนแล้วค่อยอัดเสียง
โอเค
เพราะเราเคยอัดเสียงไปแล้ว
<laughs> เพราะเราอัดเสียงไปแล้วแล้วก็มัน
ใช่แต่ว่า
มันดีมันดีเกินไปแล้วก็เลยแบบ กลัวคุณผู้ชมตกใจว่าแบบเอ้ยทำไมมันเสียงมหัศจรรย์ขนาดนี้
คือพูดไงเราอยากจะลดคุณภาพของเพลงลงหน่อยเพราะว่า
ลดคุณภาพใช่ก็เลย
ถ้าแบบมันสูงมากอ่ะมันอาจจะอาจจะ
สูงนี่คือคุณภาพเลยเลยวะ
ยังไง <laughs> เสียงนี้อ่ะ
ไปเร็ว
เกินคีย์ได้ ไปไหนลิศ
ขึ้นมาทำงานเร็ว
เราจะขึ้นไปดูห้องทำงานนะครับว่าเราทำงานกันที่ไหน
สรุปบล็อกใครกันแน่วะเนี่ยงง
ทาดานเปิดแอร์ด้วย กล้องแม่งไม่ค่อยโฟกัสอะ
ใช่รอหน่อย ไปทำงาน
ทาดาน
อย่าถ่ายเยอะขี้เกียจตัด
กูเป็นคนตัด
เอาเหรอ
นี่ห้องทำงานนะครับ ไปดึงนี่
แม็กบล็อกใครวะ
พร้อมยัง
มึงอะวางกล้องแล้วก็ทำงานได้แล้วเร็วง่วงแล้วเนี่ย
โอเค
อืม
ได้
อันนี้ก็คือเริ่มขั้นตอนการทำงานแล้วนะครับ
ก็
เริ่มจากอย่างแรกที่จะต้องคือจัดไฟนะครับ
อย่าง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 แรกที่ต้องทำคือช่วยกูก่อน
แต่ว่า ดูความยาก ยังไงนะฮะ
ไม่ได้อันนี้ไม่ได้เลยอันนี้ไม่ได้เลย
อันนี้เป็นอุปกรณ์ไฟที่เอามาจากคลินิกฤทธิ์นะฮะซึ่งให้น้องน้องพนักงานในคลินิกแบบถอดร่างมาให้เพื่อย้ายที่แต่สุดท้ายแล้ว ประกอบไม่เป็นฮะ
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
<laughs> ได้อยู่เนาะ
ได้อยู่ มันจะแบบตึงๆหน่อย
ก็ระหว่างนี้เราก็จะทำหน้าที่ถ่าย vlog ไปนะครับแล้วก็ให้แม็กทำการประกอบไปนะครับก็แบ่งหน้าที่กันนะครับ อืม น่าเดี๋ยวก็จะเสร็จ ในอีกสักระยะหนึ่ง ดูทุลักทุเลอยู่
โอเค เฮ้ยสุดยอด
เออนี่นี่นี่หน้าเราจะสว่างด้วยไฟนี้นะเดี๋ยวคอยดูนะตอนเสร็จนะ
เยี่ยมเลย ได้ มันไม่ได้รูมันไม่เข้า
โอ้อาจารย์นะ มึงเอานอนลงมามึงไม่ต้องไปยกขึ้นมันเมื่อย
โอเคโอเคโอเค
ความฉลาดของคนเรานะครับคนเราในการดำรงชีวิตเนี่ยเราต้องมีทักษะ ที่ใช้ในการดำรงชีวิตนะฮะ
เออ
เนี่ยเนี่ยแม็กถ้ามึงไม่มีกูให้คำแนะนำมึงจะรู้ว่ามึงต้องเอาลงมาแล้วก็ทำอย่างนี้ นะแม็ก
มองไม่เห็นอะไรเลย โอ้ยมันไม่มีเว้ย มันเป็นตันๆเลยอ่ะหรือว่ามันต้องหมุนอันนี้ออกไม่ไม่ใช่ มันไม่มีอะไรอยู่ข้างใน
ใส่ไปใส่ไป เราจะไม่เสียเวลากับเรื่องนี้นะฮะ
เราเสียไปละ
ไฟเสร็จแล้ว เนี่ยอย่างสว่าง
สว่างสัส
อย่างสว่างนี่คือเหมาะแล้วกับการเฮ้ยภาพได้นะแม็กถ่ายนี่นี่คือจะเป็นสวัสดีเดี๋ยวไปลองแผ่นนี้จากแบบไมค์
ภาพภาพภาพโอเคเหรอ แทนคืออะไร
แผ่นภาพ
แนว
มึงลองไปกูไปลองไฟให้กูไปลองไฟให้
อ่าไปนั่งไปนั่งไปนั่ง
เอาเสากระเป๋าออกดีกว่า
ลองไฟลองไฟ
ไม่เสากระเป๋ามึงกูนึกว่าอยู่สำเพ็ง
ได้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  <laughs> เฮ้ย
แต่ว่า
โอเคว่ะ เฮ้ยเยี่ยมเลยอ่ะ เดี๋ยวมึงย้ายเสากระบอกก่อนสุดยอดเลยลิศ
โคตรหนักเลยนะ
ใช่สิมีกระเป๋าประมาณแปดสิบใบกระเป๋าไว้ปะ
เดี๋ยวก็ไม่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 
อะไร
inner ไหนนะ <laughs> เอาแบบที่
อยากจะรู้
ปิดก่อนปิดก่อนปิดก่อน
ที่มีอยู่แต่โยนทิ้งมันไป
เอา
ที่มี เธอความทรงจำ
โลกไปหาความสุข
อืมอ่ะเสียจริงด้วย ไอ้เหี้ยถ่ายต่อได้ไหมเนี่ย ปิดก่อน
อะไรดีวะ
ไปแล้วแล้วยังจะจำเขาทำไม การลืมมันยากไป เรายังรักมันไม่มีทางลบใครสักคนที่ยังเก็บไว้ในหัวใจลบดวงดาวสมเย็น
อ่ะทุกคนก็คือเมื่อกี้ถ่าย วิดีโอเสร็จไปแล้วนะฮะ ทีนี้จริงๆแล้วคือกำหนดการเราจะต้องถ่ายวิดีโอเฉยวันนี้แต่ว่าเนื่องจากเส้นร้องมันไม่ผ่าน
พูดกับใครอ่ะ
คุยคุยกับกล้องคุณผู้ชมคุณผู้ชมดูอยู่
อ๋อ อ๋อ
เส้นร้องไม่ผ่านก็เลยต้องอัดเส้นร้องใหม่นะครับเพราะว่าวันนั้นเราอัดกันถึงแบบคือลิดาเลิกคลินิกถึงสองทุ่มมาถึงนี่ประมาณสี่ทุ่ม เออกินข้องกินข้าวเริ่มทำงานก็สี่ทุ่มอะไรเงี้ย อืมแล้วแบบมาจะง่วงถึงตีสองอ่ะวันนั้นอัดถึงตีสองแล้วแบบ คุณภาพไม่ได้อ่ะง่ายๆคือเพี้ยนนั่นเอง <laughs> เออก็เลยเดี๋ยวต้อง
คือผมก็ไม่รู้ว่าผมปล่อยผ่านไปได้ยังไงคาดว่าง่วงพอกัน
อัด ใช่เพราะว่าวันนั้นฟังไม่ออกเลยอันไหน
<laughs> คือดีหมดเฮ้ยนี่ปีนี้ดีมากเลยเจ๋งมากเลย
อันไหนแฟดอันไหน sharp เอ้ยอันนี้อันนี้โอเคอันนี้โอเคก็เออสรุปมาฟังมาตื่นเช้ามาฟังอีกวันนึงก็คือพังนะฮะ นั่นแหละก็เดี๋ยวเริ่มอัดร้องใหม่อีกนิดนึงแก้บางคำอะไรอย่างเงี้ย
แค่น้อยมาก
แค่น้อยมากเนาะ
ใช่
ประมาณครึ่งเพลง
น่าจะเกิน
<laughs> ให้กูอัดใหม่ทั้งเพลงเถอะ <laughs> นั่นแหละก็เดี๋ยวเดี๋ยวเออเดี๋ยวทำไปก็
ใช่
เดี๋ยวตั้งกล้องไว้เนาะจะได้ทำงาน
ได้
อืมโอเคไป
มันไม่มีทางลืมใครสักคนเธอหากว่าเรานั้นยังรักมันไม่มีทางลบใครสักคนที่ยังเก็บไว้ในหัวใจลบดวงดาวทุกดวงหมดฟ้า เข้าไปแล้วแล้วยังจะจำเขาทำไม การลืมมันยากไป คงเป็นเพราะตัวเองยังไม่อยากลืมคงไม่มีทางลืมใครสักคนเธอหากว่าเรายังรักคงไม่มีวัน
มันไม่มีทาง
ไว้ในหัวใจลบดวงดาวทุกดวงหมดฟ้า ล บเรื่องราวที่เคยผ่านมา แต่ถ้าสุดท้ายยังรักอยู่แค่ลบไม่ได้ช่วย ลืม
วอร์มอีกเปล่า
วอร์มดิมึงดูเสียงกูดิ <laughs> ติดไมค์ติดกล้องก่อนเดี๋ยวแบตหมด
ได้
เสียงไม่มีเสียงไม่มี
พอแล้วแหละ พอแล้วแหละ ตอนนี้เป็นเวลากี่โมง
เนี่ยเนี่ยจะปิดบล็อกแล้วเนี่ยตอนนี้ก็คือเราอัดเสียงเสร็จแล้วถ่าย เอ็ม วี เสร็จแล้วเป็นเวลาทุ่มครึ่ง
ทุ่มครึ่งแล้ว
เริ่มทำงานกันตั้งแต่ตอน
มึงมาถึงบ่ายสองอ่ะ
อ่าใช่แล้วก็กินข้องกินข้าวเริ่มทำงานจริงๆประมาณเกือบสี่โมงเย็นใช่ไหม
ใช่ใช่
เออใช้เวลาทำไปสี่ห้าหก เจ็ด แปดเก้าห้าชั่วโมงเปล่าวะ
อ่า
เอ้ย
สิบหกสามชั่วโมงเอง
เดี๋ยวนะสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าเออสามชั่วโมงโอ้โห
สามชั่วโมงเอง เก่งเฮ้ย professional
เราโปรมากทั้งถ่าย เอ็ม วี แล้วก็ทั้งทั้งอัดเสียงแก้ไขจริงๆก็คือไม่ใช่แก้ไขครับอัดใหม่ทั้งเพลง
ใช่ ก็คืออันใหม่หมดเลยใช่
แต่ก็โอเคนะถ้าเกิดทำสามชั่วโมงแล้วได้
อย่างนี้
ได้ได้ซิงเกิลหนึ่งเอ้ยได้เพลง
ครับ
cover cover หนึ่งอะไรเงี้ย
ใช่ก็คือเอาเหรอ
คือเราอัดตั้งแต่ก่อนที่จะปล่อยตัวนี้ไปเพราะฉะนั้นเราไม่รู้เลยว่า
โอเคโอเค
feedback จะเป็นยังไง
ใช่แล้วเราจะปล่อยก่อนด้วย
ถ้า เราจะปล่อยเพลงไปก่อนแล้วค่อยปล่อย
จะไปก่อนบล็อก
vlog นี้ทีหลัง
ใช่
เออซึ่งถ้า feedback ดีเราจะทำอีกถ้า feedback ไม่ดีเราก็จะทำอีก
เรา เราจะแก้ไง
อ๋อเหรอจะแก้มันดีขึ้น
อะไรไม่ดีเราเลยแก้ใช่ใช่ใช่
เออเออนั่นแหละอ่ะถ้างั้นก็วันนี้เดี๋ยวปิด vlog ไปแล้วเพราะว่าเสียงหมดแล้วนะครับทุกคนก็เดี๋ยวฝากติดตามเพลงนี้ด้วยเพลงชื่อเพลงอะไรนะ
ใช่ ลบลบไม่ได้ช่วยให้ลืม
เออ cover เพลงลบไม่ได้ช่วยให้ลืมนะครับเออ
ของคุณอิงค์วรันธรนั่นเอง
ของอิงนะครับก็ไปไปกดดูกันเดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ตรงนี้กึ๊กนะครับแล้วก็สำหรับใครที่แบบติดตามเอ่อ vlog อะไรอย่างเงี้ยนะครับเดี๋ยวก็มีให้ดูอีกเรื่อยๆแล้วคงมีแม็กมาอีกเรื่อยๆเนาะใช่ไหมแม็กมึงติดตามช่องทางมึงไหนมีอะไรบ้างนะ
มีเหรอมีปะ ครับผมสามารถติดตามผมได้ทางช่องหมอริทนะเพราะผมจะไปโผล่ในเพลงมัน
อืม ไม่ใช่มึงบอกช่องของมึงเองเออ
เอาละอ๋อโอเคโอเคติดตามได้ที่เพจ Final Call Band นะครับ
ครับ
ก็คือตอนนี้มีเพลงแล้วกำลังจะปล่อยเพลงที่สอง เดี๋ยวค่อยมาดูกันว่าเป็นยังไงใกล้ละเพลงที่สองเราจะออกครับ
เออ เออเออ โอเคเดี๋ยวพวกเรา bye bye ลาไปก่อนแล้วนะครับแค่นี้นะครับ bye bye สวัสดีครับเจอกัน vlog หน้าสวัสดีครับ